กับข้าวมื้อเช้าครับ กับข้าวมื้อเช้า กะหล่ำ มะนาว มะเขือพวง พริกผง ปลากระป๋อง ตะไคร้ มะนาว หอมแดง กระเทียม ได้ข้าวเปล่าสักหนึ่งจานเนาะ อร่อยแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ อร่อยชัวร์ แวบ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 